นะครับเราจะพามาเรียนรู้วิธีการคำนวณคิวปูนหรือคิวคอนกรีตในรูปแบบของเสานะครับ เริ่มจากการวัดความกว้างนะครับ แล้วก็มาวัดความยาว มาวัดความลึกหรือว่าความสูงของเสานั่นเองนะครับ ตัวอย่างนะครับมีความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบเซนติเมตรความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเซนติเมตรความสูงเนี่ยอยู่ที่ สาม เมตรนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ ตั้งค่าความกว้างนะครับคือ ยี่สิบ คูณกับความยาวคือ ยี่สิบ นะครับ คูณกับความสูงนะครับ นำความกว้างนะครับคือ ศูนย์จุดสอง คูณความยาว ศูนย์จุดสอง คูณ สาม คือความสูงที่เราต้องการเทนะครับ ก็จะได้กับจำนวนคิวปูนเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง คิวนะครับ อันนี้คือจำนวนคิวปูนสำหรับเสาหนึ่งต้นนะครับ หลังจากที่เราได้จำนวนคิวปูนสำหรับเสาหนึ่งต้นแล้วนะครับ ให้เราทำการนับเสาของเรานะครับ ว่าเสาที่เราจะเทในวันนี้เนี่ยมีกี่ต้นนะครับ เสาอย่างตัวอย่างนะครับ มีเสาทั้งหมด สิบหก ต้นนะครับ ก็ให้เรานำ ศูนย์จุดหนึ่งสอง คือจำนวนคิวปูนสำหรับเสาหนึ่งต้นนะครับมาทำการคูณกับ สิบหก หรือจำนวนเสาของเรานั่นเองนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง คูณกับ สิบหก นะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าสอง คิวนะครับ อันนี้คือคิวปูนที่เราต้องใช้ในการเทเสาในวันนี้นะครับ